การ์ดไม่ตกเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ทางเทศบาลนครแม่สอดตั้งจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิประชาชน ที่เดินทางเข้าสู่เขตเทศบาลนครแม่สอด ป้องกันไวรัสโควิด -19 ค่ะ
ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายกุลเครือวีระ นายธีรยุทธฉันติกุลรองนายกเทศมนตรี สั่งการให้เจ้าหน้าที่หน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอด และเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงานเทศบาลนครแม่สอด ร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนทำการตั้งจุดคัดกรองประชาชนที่เดินทางเข้าสู่เขตเทศบาลนครแม่สอด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งทางชุมชนได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด เจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ตั้งจุดคัดกรองเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งจะมีการตั้งจุดคัดกรองไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ บนถนนสายหลักเข้าสู่ตัวเมืองนครแม่สอดใน 3 จุดคือ ถนนแม่สอดท่าสายลวด ถนนแม่สอดค้างพิบาล และถนนหน้าแขวงทางหลวงตากที่ 2 โดยจะมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและล้างมือด้วยเจลล้างมือแอลกอฮอล์ให้กับประชาชนทุกคนที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดี